ผู้กองแคทโวย ใครออกคำสั่งย้ายไปเป็นปลัดอำเภอ ทั้งที่ไม่ได้ขอและไม่ได้สมัครใจ จากกรณีที่นายวันมูหะมัดนอมัทา ประธานสภาผู้แทนราษฎร ทำหนังสือถึงอธิบดีกรมการปกครอง ขอยืมตัวผู้กองแคท หรือร้อยตำรวจเอกอาทิติยาเบญจปักษ์ ช่วยราชการที่สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร โดยไม่ขาดจากตำแหน่งเดิม หรือปลัดอำเภอก่อนที่อธิบดีกรมการปกครองจะมีหนังสือตอบกลับว่าไม่อนุมัติให้ผู้กองแคทไป เนื่องจากกรมการปกครองมีนโยบายให้ข้าราชการที่เพิ่งได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งปลัดอำเภอ จะต้องอยู่ปฏิบัติงานในพื้นที่เพื่อเสริมสร้างประสบการณ์การทำงานในตำแหน่งปลัดอำเภอ ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป ตามที่มีการนำเสนอข่าวไปแล้วนั้น และล่าสุดค่ะ เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้กองแคทก็ได้โพสต์ภาพข้อความผ่านโซเชียลมีเดียอย่าง Instagram และ Facebook ว่า มีคำสั่งย้ายไปเป็นปลัด แต่เจ้าตัวไม่เคยเขียนคำร้องขอและไม่ได้สมัครใจขอย้ายไปที่ไหน คนออกคำสั่งนี้จะว่ายังไง ซึ่งก็ได้มีผู้เข้าไปแสดงความคิดเห็นอย่างต่อเนื่อง เช่นว่า ถ้าเป็นเรื่องจริงและคิดว่าไม่ยุติธรรม ไม่ได้สมัครใจ ได้รับความเดือดร้อน บางคอมเมนต์ก็บอกว่า แจ้งคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมได้ครับพิสูจน์ให้เห็นหน่อยครับผู้กอง บางคอมเมนต์บอกว่าฟ้องศาลปกครองเลยครับ บางคอมเมนต์บอกว่า เจ็ด วันเอง อุทธรณ์ทันนะครับ และล่าสุดค่ะ เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าว ได้เปิดหนังสือลาออกจากราชการ โดยในหนังสือลงวันที่ หนึ่ง ตุลาคม ระบุว่า ร้อยตำรวจเอกหญิงอาทิติยา ได้ทำหนังสือถึงอธิบดีกรมการปกครองเพื่อขอลาออกจากราชการ โดยให้เหตุผลว่า ประสงค์ที่จะไปประกอบอาชีพอื่น และเมื่อวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาที่เมืองทองธานี นายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ ปลัดกระทรวงมหาดไทย ได้ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่ร้อยตำรวจเอกหญิง อาทิติยาเบญจปักษ์ หรือผู้กองแคท ข้าราชการในสังกัดสำนักเลขานุการ กรมการปกครอง กระทรวงมหาดไทย ได้ทำหนังสือขอลาออกจากราชการ โดยยอมรับว่า ร้อยตำรวจเอกหญิงอาทิติยาได้ลาออกแล้ว เมื่อถามว่าอธิบดีกรมการปกครองได้ลงนามหรือยัง นายอันสิทธิ์กล่าวว่าไม่ทราบเพราะยังไม่มีการพูดคุยกัน โดยมีรายงานข่าวแจ้งว่าในวันเดียวกันนั้น ร้อยตำรวจเอกหญิงอาทิติยาได้ไปรายงานตัวกับนายอนุพงศ์สุขสมนิต ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษที่ศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษเพื่อมาปฏิบัติหน้าที่ปลัดอำเภอ โดยเบื้องต้นมีคำสั่งให้ปฏิบัติราชการที่ว่าการอำเภอเมืองศรีสะเกษ หลังจากรายงานตัวต่อผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเสร็จแล้ว สื่อมวลชนพยายามขอสัมภาษณ์ร้อยตำรวจเอกหญิงอาทิติยา แต่เจ้าตัวไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ โดยมีชายฉกรรจ์สองคนปฏิเสธที่จะให้สื่อมวลชนบันทึกภาพ ซึ่งร้อยตำรวจเอกหญิงอาทิติยาได้ให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนเพียงเล็กน้อยว่า วันนี้มารายงานตัวและพร้อมปฏิบัติหน้าที่ ส่วนหนังสือถึงอธิบดีกรมการปกครองที่ตนยื่นขอลาออกไปนั้น ก็แล้วแต่ตามที่ผู้บังคับบัญชาพิจารณา ซึ่งท่านผู้ว่าแนะนำว่าเมืองศรีสะเกษน่าอยู่ อยากให้ลองเปิดใจดู ส่วนเรื่องการปฏิบัติหน้าที่ก็แล้วแต่ผู้บังคับบัญชาว่าจะให้ปฏิบัติหน้าที่ในส่วนใดต่อไป ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าบรรยากาศที่ว่าการอำเภอเมืองศรีสะเกษเจ้าหน้าที่ได้เตรียมโต๊ะทำงานไว้สำหรับร้อยตำรวจเอกหญิงอาทิติยาไว้เรียบร้อยแล้วแต่ยังคงอยู่ในสถานะรอเจ้าตัวเข้ามาปฏิบัติหน้าที่จริงส่วนเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองบางรายได้เผยว่าได้รับแจ้งเพียงให้เตรียมความพร้อมในเรื่องสถานที่เท่านั้นยังไม่ได้มีการชี้แจงบทบาทหน้าที่หรืองานที่จะมอบหมายอย่างเป็นทางการ
สวัสดีครับน้องแคทครับผมยินดีต้อนรับสู่ศรีสะเกษ จ้ามาวันนี้เหรอครับ ครับเป็นยังไงบ้างความรู้สึกสัมผัสศรีสะเกษ
ก็ผูกพันค่ะแล้วก็รู้สึกว่าแบบก็พี่ๆน่ารักมาก
เหรอ เหรอจะขึ้นขึ้นไปหาใครเนาะนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตไปตามไปรายงานตัวค่ะ
กับผู้ว่าเนาะมีคนอยากถ่ายรูปด้วยคนสวยคนสวยอยากถ่ายรูปด้วย ลงมาถ่ายก็ได้เนาะเดี๋ยวขึ้นไปด้วยได้ไหม มาศรีสะเกษแล้ว
การมานำผมไม่ได้ง่ายครับ โต๊ะโต๊ะไหนครับโต๊ะไหน อันข้างหลังนี่บ่
และสำหรับเรื่องราวที่ได้กล่าวมาข้างต้นทั้งหมดนี้ก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากท่านผู้ชมท่านไหนมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะคะ และขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังมาจนจบ หากไม่เป็นการเสียเวลาฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานครอบครัวคนอ่านข่าวด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ